เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
ทำไม
นี่อะไรเนี่ย
ผู้ขอโทษ ทำไม ไม่ให้ ไม่ได้
ปล่อยฉัน โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
ทำไม
นี่อะไรเนี่ย
ผู้ขอโทษ ทำไม ไม่ให้ ไม่ได้
ปล่อยฉัน โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
ทำไม
นี่อะไรเนี่ย
ผู้ขอโทษ ทำไม ไม่ให้ ไม่ได้
ปล่อยฉัน โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย
ทำไม
นี่อะไรเนี่ย
ผู้ขอโทษ ทำไม ไม่ให้ ไม่ได้
ปล่อยฉัน โอ๊ย โอ๊ย